773ครับ
เอาคันแรกมีเปิดสุพรรณครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับรถหน่อย
เอาละครับ FC หนุ่ยเป๋อสุพรรณ FC เอเอกชาติครับ เดี๋ยวมาดูครับ
นี่ครับเตี้ยเลยฮะแอดเลยครับตอนนี้ฮะไม่รู้ว่าปีหน้าหรือ body ใหม่มันจะเตี้ยไปกว่านี้อีกไหม
ต้องครับอันนี้ก็ถือว่าใหม่ล่าสุดนะครับ body ใหม่ล่าสุด นะครับ เป็นบล็อกล่าสุดเลยแล้วกันเอาไงเป็น body เก่า
เป็น body ที่ก่อนหน้าที่จะมาเปลี่ยนเป็นแบบ
4-5 ปีที่แล้ว
คือตอนนี้มันกลายไปเหมือน Space Frame
ถูกต้องครับ
อันนี้ยังมีคัสซีป่ะ
มี
ยังมีคัสซียังเป็นพื้นฐานของการมีคัสซีอยู่
อ๋อ
เกียร์ซิ่งนะครับ Pro Modify
ไนตรัสออกไซด์นะครับ
ถูกต้องฮะ
รุ่นนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ
จะเป็นเกียร์ลมก็แล้วแต่นะครับไม่มีการฉีดไนตรัสออกไซด์ครับ
ก็คือมันยังต่างกับรุ่น Space Frame หรือรุ่น Open Unlimited
ถูกต้องครับ
คือรุ่นนั้นจะมีการฉีดไนตรัสแล้วก็ไม่มีคัสซีแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับเป็น truck frame อิสระแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นนี้ยังมีคัสซีอยู่แล้วไม่มีฉีดไนตรัสระบบเครื่องแบบเพียวๆ โอ้โหนิ่มนวลไปดูพวก08เทอร์โบเดียวเนี่ยโอ้โหเสียง
ใช่
อย่างนี้มันจะดูแบบแน่นๆแน่นๆ
ดูเด็ เปิดประตูมาดูเด็เหลืออะไรบ้าง
ก็เหลืออินเตอร์นะ เหลืออินเตอร์เหลือถังแก๊สนะ
หนุ่ยเป๋อสุพรรณเอ็มเอกชาติครับ
เอาละครับ เคยซ้อมมา 7.3 นะ
แต่ข่าววงในว่าปีหน้าสงสัยจะขับกันเองแล้วครับหน้ายาว
เหรอ
รันยูกับเอ็มเอกชาติน่าจะขับกันเองนะครับ
ใจถึงกันอยู่แล้ว ใจถึงกันอยู่แล้วเด็กรุ่นใหม่ๆน้องๆใจถึงกันอยู่แล้วสบายมากทุกอย่างประสบการณ์เยอะแล้ว
กูเสียตังค์แล้วก็อยาก
ถูกต้องก็อยากจะเต็มที่และอย่างหนึ่งเขาวิ่งในสนามมันความปลอดภัยมันก็
เขา ต้อง
สูงอยู่แล้วล่ะ
เอาแล้วครับ
คันแรกครับ
หมด สายล็อกล่มเรียบร้อยครับและเดี๋ยวมาดูครับ คันแรกครับอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเป๋อสุพรรณเอ็มเอกชาติครับ
รุ่นนี้เวลามันวิ่ง take ตัวมันจะปุ๊บโอ้โหออกไปแบบ เอาเลย เวลาการออกตัวครั้งนี้เป็น ET นะครับ ไม่ต้องชิงควัน ยอดครับ6 ฟุต 1.175 ครับ
ไปตรงครับตอนต้นตกแล้วนะครับ
โอ้โหฮะ
เอาแล้วครับ
1.361 ความเร็วเข้าเส้น300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ยังไงครับ
รู้สึกนะ6 ฟุต 1.175
ข้อมูลที่
ไม่รู้ว่าตัวนี้ของ ZP เนี่ยจะมีอัปเกรดอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า
Body นี้ทำ
เป็น body ใหม่
body ทำใหม่ body ทำใหม่เป็นล้อผูกแต่ body ใหม่เนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ก็คือยังใหม่กว่าของทางวุฒิอ๋อง
ต้องครับ
ยังใหม่กว่าของทางวุฒิอ๋องเพราะว่าล้อเนี่ยก็อยู่เข้าไปอยู่ในตัว body แล้ว ไม่ได้เปลือยไม่ได้โชว์
ตอนนี้ เป็น body
ถูกต้อง
นะครับหรือเบ้าใหญ่
คือเขาต้องเผื่อไว้ให้ kick back
ต้องครับ
หรือว่าเผื่อ TC เอาไว้เผื่อ TC back ด้วย โอ้โหเอาเสียงขอเสียงปรบมือให้กับสักทีเลยครับ
ณัฐวุฒิหอมสุวรรณครับเตรียมตัวเลยนะครับเจ๊ติ๋วสุพรรณครับหนุ่ยเปิดสุพรรณเตรียมตัวเลยนะครับคันต่อไปครับ
อันนี้ครับจากช่างพีครับ พี่เอกเป็นวันขับนะครับ รันแรกครับรุ่นนี้วิ่ง2รันนะครับ
ตอนนี้ต้อง
ไม่ได้ battle นะครับ
เอาแล้วนะครับ
เป็นวันครับช่างพีเสนาปอออโตแมท2ครับ
ช่างพีก็คือเสื้อสีน้ำเงินนะครับช่างพีคือคนเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ
นี่ครับปกติครับเป็นเรื่องปกติครับ
นี่ครับช่างพีคนนี้
ไม่แข่งไม่ทำครับ
โครงการมาน้อยนะจะทำ10 ล้อ
วานนี้คือแล้วนะครับได้ยาว
เฮ้ยเอาศูนย์เลย
1089ครับ
เอาแล้วครับแล้วดูเฮไม่เฮ
ป๊อป 7.802 ครับโอ้โหแต่โอ้โหดีจัง
7802 ครับ
1.0
อาการเหมือนกลางไม่เจอครับ
272
โอ้ย
60 ฟุตดีมากครับ 60เลยนะครับ
นี่ถ้าเดิน เลยเข้าเส้น 272 นั่นหมายความว่าของหนุ่ยเนี่ย 300 ห่างไป
โอ้
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเยอะนะ
น่าจะไกล
แสดงว่ากลางๆเนี่ยเดี๋ยวดูหลังสองดีกว่าอาจจะมีอะไรแก้ไขทีเด็ด
ผมมองว่าถ้า step เนี้ยมันน่าจะอยู่ที่อัตราการทดเกียร์
อะไรประมาณนั้นครับถูกต้อง
ใช่ต้องมาไล่หาอัตราการทดของเกียร์หรือเฟืองท้าย
เฮ้ยวิเคราะห์อย่างนี้
เอาจริง
ไปทีเลิกทำเดี๋ยวเอาพันไปทำแทน
โอ้จริงถ้ามึงทำนะ
ถูกต้องพี่พันธุ์พูดถูก
นานแล้ว
พี่พันธุ์ถูกแล้วการวิเคราะห์พี่พันธุ์ถูกต้องนะฮะมันอยู่ที่เรื่องระบบการทดล้วนๆ
ครับ
เพราะว่า
ท้าย ให้เร็วอาจจะต้องเพิ่มหรือลดก็แล้วแต่
เพราะว่า
ของเขา
อีกหนึ่งคันครับของสำนักหนุ่ยเต๋อฮะอันนี้เป็นงานของเจ๊ติ๋ว
ณัฐวุฒิหอมสุวรรณครับจากเจ๊ติ๋วสุพรรณครับหนุ่ยเต๋อสุพรรณครับ
body นี้ยังเป็น body อย่างที่บอกครับ เมื่อเท่าไหร่3 ปี
ปีที่แล้ว
แล้วก็ล้อจะดูเหมือนออกนอก body ออกมานะฮะ
9
เอา รอบ
ใช่ครับรถกรรมฐานเยอะครับต้องท่านี้เลยครับ
ควันค่อนข้างจะแตกต่างนะตรงนี้แต่เดี๋ยวพอได้รอบอุณหภูมิเขาเรียบร้อยแล้วร้อนแล้วครับควันที่จะดับปกติ ที่เห็นทั้งหมดเครื่องยนต์อีซูซุล้วนๆนะ
ถูกต้องครับ
ล้วนๆเลยนะครับที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะที่เป็นเวลาเลขตัวเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะฮะ ควันค่อนข้างแสบตาตอนนี้นะแสบตาเลยครับ
ก็อาการเหมือนเผาไหม้ไม่หมด
ประมาณนั้นฮะใช่
เผาไม่หมดน่าจะเป็นรถกำลังอัดเยอะแล้วหัวลูกสูบเบ้าใหญ่ ทำให้น้ำมันไปกองที่หัวลูกสูบแล้วเกิดการเผาไหม้ไม่หมดก็ควันจะ เอาละครับได้เอาละครับ อักไว้อักกันเร่งไว้อักกันเร่งไว้อักกันเร่งไว้อย่าให้รอบร่วงอักกันเร่งไว้อย่าให้รอบร่วง เออเร่งไว้
ยัง
อักกันเร่งไว้ก่อน ยังไง
บางคนที่ body จ้ะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อาจจะเก็บทีเด็ดเอาไว้ก็ได้
ถ้าไม่อะไรผิดพลาดคันนี้เมื่องานที่แล้วน่าจะวิ่งไว้ประมาณ 7.6 ประมาณนี้
76ตอนซ้อมใช่ไหมฮะโดยประมาณนะ
ที่ซ้อมครับงานใหญ่ล่าสุดที่ผ่านมานี่เอง
วิ่ง
หอมสุวรรณครับเจ๊ติ๋วสุพรรณหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ มาดูครับของดี
ป่าอ้อย
อีกหนึ่งลำครับ
โอ้โหดูยางที่ใช้พี่เอ้ยเป็น36
นี่ไงหนับครับเพิ่งไปเบิกใหม่ล่าสุดมาเลยครับดูครับ
โอ้ 1.181ครับ
ยกดีกว่า
ยกไปแล้วครับ
เอ๊ยกครับยกนะ
อาการเหมือนรถจะดิ้นๆยกดีกว่าครับ
ยกครับยกนะ
เอาไว้บู๊รันสองครับ
เอาตบมือให้กับเจ๊ติ๋วหน่อย
1.181 ครับ 1.181 ครับรันแรกครับ
ทำถูกแล้วครับรถมีอาการพวกนี้
ในเครื่อง ในเกียร์นี่แหละครับ MI ประเทศไทยครับ นี่ครับอย่าลืมนะ หมูสดไม่ได้หมายความว่าไปทำเขียงหมูนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะงงเฮ้ยขายเขียงหมูทำรถทำ3-4 ล้าน
ไม่ใช่
เขาเป็นโบรกเกอร์เขามีฟาร์มหมูนะครับแล้วก็ขับเองด้วย
จะบอกแล้ว
เราเคยไปถ่ายรายการไปไลฟ์ของเขาตั้งแต่ รู้สึกว่า เกี่ยวกับฟอร์จูเนอร์หรือยังไงได้ตอนที่ หรือ นี่ฮะ นี่ก็คือเป็น frame body ใหม่เหมือนกันนะครับเป็น body ใหม่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ถ้าจะพูดตรงๆก็คือเป็น body ใหม่ล่าสุดคันแรก
คันแรกเลยล่าสุดเลย
ต้องครับคันนี้เป็นคันแรกครับ เอาละครับที่สี่
ดูเด่นแล้วตอนนี้นะถ้าเดี๋ยวดูนะสเปซเฟรมเข้ามานะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามเนี่ยอาจจะมองว่า จอบเองก็ น่าจะขับ สเปซเฟรม
ใช่ครับ
ของ SCG นะฮะ
ใช่ครับของเซซา
ใช่
SCG ครับเดี๋ยวจะ
น่าได้เห็น
ไม่ที่สนามนี้แหละ
สนามนี้เลยเหรอ ว้าโอ้โหแล้ว
เอขับเองครับ
สุดยอดเลย
สองดวงสองดวง
1.2 เฮ้ยยกไม่ยกด้วย
โอ้ย
เอ
ไม่โคตรโหดเลย
โอ้ไม่ยกด้วยครับ
ครั้งนี้แล้วนะเอ
ตบมือเลย
8409ครับ 1236ครับ
โอ้โห ใจ ไม่ยกเลยกูก็นึกว่ายกไปแล้ว
84 276
ไม่ยกดิขวาแก้ขวาแก้ขวาแก้เติม
8409ครับ
เอ
มือจัด
เบาเลยครับคันนี้ครับธนพลชูเจริญผลครับโน้ตนัทออโต้คาร์อุ้นออกระยอง
เขาบอกให้มาขี่นกยูเขาว่างั้น
ครับเดี๋ยวมาดูครับ ปกติอยู่หลายหลังนะครับช่างวุฒิครับวันนี้อยู่หลายหน้าครับ
เบสเทอร์โบยางครับอุ้นอ๋อง
นี่ครับ
ระยองโน้ตนัทออโต้คาร์
นี่เมื่อ3-4 ปีที่แล้วจะเป็นทรงประมาณนี้ครับทรงเดียวกับเจ๊จิ๋วเนี่ยทรงเดียวกัน
เอาตบมือให้อุ้นอ๋องนะครับ นี่ครับกับเบสเทอร์โบยางนะ
วัดมณีอินครับเอ็มเอกชาติครับ 7.361 นะครับ เวลามาเป็นลำดับที่ 1ครับ
เอ็ม
ตัวได้รถมีกำลัง
ถูกต้องยันแดกเตอร์
กูไม่ยกกูไม่ยก
แดกเตอร์ สเปซเฟรม ทุกอย่าง
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้ครับหมายเลข503ครับธนพลชูเจริญผลครับโน้ตนัทโอโต้คาร์อุดออกระยองเสียพุกจันทบุรีเสียเหลาสมบัติบรรลือโลก 3-4 สนามที่ผ่านมาเนี่ยเวลาก็ยังอยู่ระดับต้นๆอยู่
ได้
เบียดกันอยู่
ล่าสุดมีมาลองตัวพลิกดูไหมเวลาอยู่เท่าไหร่
7.4 ครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
เขาเลยยังไม่เปลี่ยน
อันนี้เวลาเร็วสุดเลยอยู่ที่ 7.4
สุดยอด มา 1.0 มุ้งยก
104ครับ
ไปเลยเทไม่เลย บอลจุดสี่โอ้โหสุดยอด อูนของระยองครับเพชรโบยองครับผู้จันทบุรีโนนาโลภาโคตรเจ๋งนะ
7417ครับ 285 ครับ
7.417
ตบมือให้หน่อยครับ สุดยอดนี่ครับ
ใช่ครับ อ่ะ